ไงหนุ่มดูหน้าเศร้าๆอกหักมาไหมเนี่ย
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยมองตารู้แล้ว
พังว่ะ
อ่ะนี่วิสกี้เอาไปย้อมใจซะ
เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่เจ็บที่วันนี้เธอรักเขา
พอแล้วพ่อหนุ่มเดี๋ยวก็เมาตายหรอก
เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ